สวัสดีครับ วันนี้เรามีแร็ควางเต็นท์นะครับ gen ใหม่ เป็นตัวใหม่เลย ตัวนี้จะมาพร้อมกับชุดกระดาน Recovery Board นะครับ คือมีแถมให้เลย คือมาเป็นเซตเลย จะเอาหรือไม่เอาก็ได้นะครับ ตัวนี้สามารถปรับความสูงได้ 3 แกนแกน x แกน y แกน z ก็คือด้านสูง ด้านกว้าง ด้านยาว สามารถขยับได้หมดหาตำแหน่งได้หมด ความยาวก็อยู่ที่ประมาณ 1.6 เมตร ความกว้าง 1.7 ความสูงอยู่ที่ 52 เมตร ก็มานี่มี Recovery Board แถมให้ด้วย เดี๋ยวให้จะดูวัสดุนะ วัสดุจะเป็นเหล็ก SS 400 นะครับ หนา 3 มิล พับขึ้นรูปตัดเลเซอร์ พร้อมทำสี powder coat นะครับ สี powder ท่านใดสนใจนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาทางเพจ Facebook ของเราได้เลยนะครับ ACcc Chonburi ครับ ก็ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถแจ้งมาได้ เดี๋ยวเราชี้แจงทางเพจตอบกลับไปให้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับผม